งานเข้า DSI บุกจับดาริน สามีซาร่า คดี Forex3D สุดท้ายเผ่นหนีก่อน สวัสดีค่ะซิส เพิ่งไปออกรายการดังมาไม่นาน เปิดข่าวดีว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว สำหรับซาร่าคาซิงกินี ที่ออกมายืนยันว่าได้จดทะเบียนสมรสกับหนุ่มชาวสิงคโปร์ ดารินยัง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา นายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยพันตรีอัครินทร์ รัฐศักดิ์สิริ ผู้อำนวยการส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ สาม และคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อนำหมายค้นของศาลอาญาตลิ่งชัน เข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียมหรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร เพื่อพบและจับกุม นายดาริน ยังกุยชัย ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา ในคดีพิเศษที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาและแฟนสาวในห้องแต่อย่างใด แต่ตรวจพบว่าผู้ต้องหาและแฟนสาวพักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมดังกล่าวจริง จึงได้ให้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ทำการตรวจเก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมจากสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวที่เชื่อว่าเป็นของผู้ต้องหาและที่เกี่ยวข้องไปทำการพิสูจน์และได้รับการแจ้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดมิเนียมดังกล่าวว่าพบเห็นบุคคลคล้ายกับแฟนสาวของผู้ต้องหาและบุคคลอีกคนหนึ่งเพิ่งจะหลบออกไปก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาทำการตรวจค้นทั้งนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะได้เร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีโดยเร็วต่อไป กรมสอบสวนคดีพิเศษขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่าการช่วยเหลือให้ที่พักพิงแก่ผู้มีหมายจับอาจเป็นความผิดทางกฎหมายที่มีโทษอาญาถึงจำคุก ดังนั้นหากผู้ใดมีเบาะแสของคนร้ายได้โปรดแจ้งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทราบโดยติดต่อผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบโดยตรงเพื่อช่วยกันปราบปรามผู้กระทำผิดไม่ให้เป็นภัยต่อสังคมต่อไป งานนี้รอติดตามกันต่อยาวๆนะคะซิสเราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรสสดทุกเรื่องอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ